เอามาดูตัวอย่างแปลงที่ไม่ได้คุมหญ้าเอ้ยไม่ได้คุมพลาสติก
ไม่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 ได้คุมผ้าดำ
<laughs> ไม่ได้คุมผ้าดำ
อ่างานเราจะเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างคือต้องถอนหญ้าเนี่ย
โอ้ โอ
เนี่ย
้
แล้วแล้วไม่ดีด้วย
นะฮะ
เวลาฝนตกทับดินอัดแน่น
อ๋อใช่ครับ
อ่า ควบคุมความแน่นของดินไม่ได้เนี่ย
อือฮึ
อ่าแล้วแล้วผลเสียเยอะ
พอ
ทำแตงคุมดีกว่าเสียเวลาแต่ว่าผลผลิตได้คุ้มกว่า
อือฮึ
ครับถ้าไม่คุมเนี่ยงานเราเพิ่มหนึ่งละ
เท่า ข้อเสียเยอะ
สองก็คือข้อเสียคือฝนตกถ้าฝนตกทับปุ๊บดินอัดแน่น
ครับ
เนี่ยแน่นรากแตงจะไม่ค่อยเดิน
อ๋อ
อ่าขนงขแขนงจะไม่ค่อยแตกรากแตงจะไม่ค่อยเดินเนี่ย
ครับ อย่างนี้กี่วันแล้วพี่ไก่ครับ
อันนี้ได้ยี่สิบแปดวันละ
ยี่สิบแปดวัน
แปลงนี้บำรุงช้าไปครับพอดีติดธุระธุระเยอะไปหน่อย
อืม <laughs>
ถ้าบำรุงเร็วเนี่ยมันจริงๆแล้วมันได้เก็บแล้วอันนี้มันยืดไปอีกสองวันอีกสองวันได้เก็บแน่
นะฮะ ครับ อ๋อ ครับเพราะว่าตอนนี้ติดลูกแล้วนะครับ
เนี่ยหญ้าท่วมเลยน่ะถอนไม่ทัน แย่งปุ๋ยแตงกินหมด
โอ้ บางคนบอกว่าเอ๊ะพลาสติกไม่ต้องคลุมก็ได้เอาหญ้าดีกว่า
ได้อ๋อถ้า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 ฝนไม่ตกได้ครับแต่ถ้าฝนตกข้อเสียคือดินจะแน่น
อ๋อ แล้วถ้าสมมุติเราถอนหญ้านี้มันมีปัญหาเกี่ยวกับรากไหม
ใกล้ๆโคนจะถอนไม่ได้เลยต้องเด็ดเด็ดให้ขาดอย่างเดียว อ่าแต่ถ้าพวกนี้ถอนได้แต่ว่าดินฝนตกทับอัดแน่นแล้วถอนไม่ขึ้นแล้ว
อ๋อ โอ้โห
มันจะขาดอย่างเดียว
เป็นปัญหา
ใช่ปัญหา
อ่ะ นั้นก็อย่าให้มีปัญหา
คุ้มดีกว่า
ก็คุมดีกว่า
ครับเสียเวลาหน่อยแต่คุ้มกว่า
เพิ่ม คุ้มกว่าใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคสวัสดีครับสวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับวันนี้เกษตรกล้วยๆมาถึงแดนระยอง นะครับวันนี้นะเรามาถึง สวนแตงนะครับ ก็จะเป็นใครจำไม่ได้นะครับกับ มาให้เจ้าของตัวเขาแนะนำนะครับอ่าชื่อเสียงเรียงนามอะไรสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่า
ผมไก่ระยองครับ
อ่าอันนี้คือพี่ไก่ระยองครับ
ครับผม
ผู้เชี่ยวชาญด้านด้านแตงแตงกวานะครับผมวันนี้นะครับบุกถึงสวนพิกัดที่นี่ที่ไหนนะครับพิกัด
แตงกวา อ่าอ่าตำบลหนองตะพาน
ครับ
อำเภอบ้านค่าย
บ้านค่าย
จังหวัดระยอง
อ๋อมาไม่ยากเนาะ
ครับ ไม่ยากครับ
เจอเซ็นทรัลเจอเบคบิ๊กซีกันเขาเรียก
ใช่
แยกอะไรนะ
อ่าแยกแยกเกาะกลอย
แยกเกาะกอย
อ่ามันจะมีเซ็นทรัลกับบิ๊กซีแล้วก็เห็นป้ายปุ๊บก็เลี้ยวมาบ้านค่ายเลย
ครับผม อ่าเจอ
จากแยกเกาะกลอยมาประมาณเจ็ดกิโล
ก็จะเจอ
ปั๊มปตทอยู่ขวามือ
อ๋อติดกับปั๊มปตทเลยครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ เห็นปั๊มปุ๊บตีไฟเลี้ยวยูเทิร์นเลย
อ๋อ
อยู่ติดกับปั๊มเลยปั๊มมานิดเดียว
ครับผม
ยูเทิร์นกลับแล้วเลยปั๊มมาปุ๊บก็จอดเลย
ครับเอาเพื่อไม่การเสียเวลา ว่าเทคนิคการปลูกแตงเริ่มแรกนะครับสำหรับที่ อ่าเรียกว่าพี่ไก่นะครับ
ครับ
อ่าพี่ไก่ได้ทำนะครับแล้วก็ทำให้หลายๆแปลงมีรายได้นะครับแล้วที่
ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จแล้วเห็นอยู่เนี่ยกำลังจะขึ้นเถา
กำลัง
ใกล้จะเก็บแล้วใช่ไหม
อีกสองวัน
อีกสองวันจะเก็บนะครับ
สองวันได้เก็บแล้ว
อ่าแต่วันนี้เราจะไม่พูดถึงการเก็บนะมาพูดถึงถึงดินเลยพี่ไก่ ดินนี่ต้องไถ
ยกล่อง
ยกร่องเลยใช่ไหมครับ
ไถพรวนเสร็จแล้วยกล่องเป็นแบบนี้ของผมมันจะสวยหน่อยเพราะว่าใช้โรตารี่
อ๋อ อ๋อต้องเอาโรตารี่ปั่น
ใช่มีหลายๆคนถามว่าจะเอาไปประกวดหรือว่ายังไง
แล้วเรา เออเห็นเห็นแปลงผมแล้วโอ้โห คนละคนละคนละเวทีกันเลย
โอ้กว่าจะได้แบบนี้ก็เหนื่อยกันนะ
ครับ อันนี้เราต้องใช้ผานเลย ตั้งแต่ไถแต่ขุดนะครับ
ไถไถพรวนก็ใช้ผันเจ็ด
ผานเจ็ดเนาะ
อ่าผันเจ็ดแล้วก็บางที่เขาไม่มีผานยกล่องมันเขาก็ใช้ผันเจ็ดยก
อ๋อ
อ่าเขาปรับไปข้างหน้าสูงแล้วก็ยกขึ้นมาได้
อันนี้เราใช้ผานเจ็ดแล้วก็ผานยกล่องใช่ไหมครับ
อันนี้ อ่าตัวนี้มันเป็นโรตารี่เขาเรียกโรตารี่ยกล่อง
อ๋อโรตารี่ อ๋อมีตัว
มันจะตีดินแล้วก็ขึ้นมาเป็นร่องแบบนี้เลยเราไม่ต้องเขี่ยไม่ต้องทำอะไร
อ่าถ้าไม่มีก็ต้องซื้อนะครับท่านผู้ชม
ใช่ใช่
ดูดิครับ
ลงทุนหน่อย
ต้องลงทุนนิดนึงนะครับมาเดินดูใกล้ๆครับพอตอนนี้จะใกล้ถนนใหญ่รถจะเยอะนิดนึง
ใช่
อ่า ก็ความกว้างของแปลงพี่ไก่
ก็เมตรหนึ่ง
ก็คือตั้งแต่นับ
เนี่ยเมตรหนึ่ง
นับตั้งแต่ไหนครับ
น่ะขอบร่องเลยที่เราเหยียบน่ะอ่ามาถึงเนี่ยเพราะโรตารี่มันฟ้างเมตรหนึ่ง
อ๋อขอบร่องจนถึงตรงนี้เนาะ อ๋อเม็ด
ครับ
ถ้าโรตารี่เขาเล็กสักเจ็ดสิบแปดสิบเซนอย่างนี้ได้ไหมครับ
ถ้าแปดสิบอะได้แต่ว่าผมไม่แนะนำเพราะว่า
อ่าฮะ
ผ้ามันฟ้างแปดสิบ
ครับ
ถ้าเราได้ผ้าเมตรหนึ่งมาเนี่ยเวลาคุมเนี่ย
ครับ
ขอบผ้ามันจะอยู่ข้างบน
อ๋อ
อ่าเราจะกบดินได้ง่ายเนี่ยเราก็ฟักดินมากบงี้ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าโรตารี่มันแปดสิบพอดีอ่ะเดี๋ยวผ้ามันจะลงมาข้างล่างแล้วเวลาถ้าผ้าลงมาข้างล่างเวลาเราวางดินกบเนี้ยมันก็จะไม่อยู่ดินมันจะไหลลง
ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ
อ่าถ้าผ้ามันอยู่บนเนี้ยมันจะคุมง่าย
ก็คือใช้ดินกลบด้านบน
ใช่ใช้ดินทับผ้าแบบเนี้ย
อ่าไถตีโรตารี่เป็นแปลงให้นาดินเรียบใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แต่อันนี้เรียบดีเพราะเดินโดนเหมือนโดนฝน
ใช่ใช่โดนฝนไปวันหนึ่ง
อ่าครับหลังจากตีแล้วครับพี่ไก่ที่แปลง
วาง วางท่อน้ำหยด นี่วางเส้นนี้ก่อน
อ๋อ วางท่อน้ำหยดก่อน
วางท่อน้ำหยดก่อน อ่า
อือ
วางท่อน้ำหยดเสร็จปุ๊บเราค่อยคุมผ้า
ท่อน้ำหยดนี่มันมีขนาดขนาดไซส์อะไรไหมครับ
อ่าความห่างสิบเซน
อ๋อมีระยะรู
ระยะรูสิบเซน
สิบเซน
อ่าแต่ถ้าความห่างของผ้านี่ใช้สามสิบเซน
อ่าก็คือระยะความห่างหลุมนี่นะ
อ่าสามสิบเซนแต่ระยะห่างของท่อน้ำหยดอ่ะสิบเซนพอ
สามสิบเซนนะครับ อ่าพี่น้องเกษตรกรที่เคยทำเกษตรแล้วก็จะรู้เนาะ
ครับ
ไปร้านขายวัสดุเกษตรนะอุปกรณ์เกษตรก็จะมีขายอยู่นะครับผม
ใช่ บางคนเขาถามผมว่าเอ้าทำไมตาน้ำเนี่ยห่างยี่สิบสามสิบไม่ได้เหรอ
อ่าใช่ใช่ใช่
ถ้าคุณเอาห่างสามสิบพอดีรู
ครับ
เวลาลากแตงกระจายออกไปไม่โดนน้ำครับ
อ๋อ
ไอ้ที่ว่าสิบเซนเนี่ยคือมันมีทุกระเบียบนิ้วเลย
อ่า
ลากแตงอยู่ตรงไหนก็ได้กินน้ำ
เอาเปิดแป๊บกับความชุ่มถึงเลยไม่ต้องรอละใช่ไหม
ใช่ เพราะแตงเป็นพืชที่ว่าชอบน้ำ
ชอบ
ชอบกินน้ำแต่ว่าไม่เยอะนะ
อ่าฮะ
ถ้าแฉะก็รากเน่า
อ่า
ครับ
แล้วอย่างแปลงเนี้ย
ครับ
ใส่ต้องใส่อันนี้ก่อนเนาะ
ใช่
เทปน้ำหยดก่อน
เทปน้ำหยดเสร็จแล้วคลุมผ้า
แล้วคุมแปลงคุมผ้า
ครับ
โอ้ทำไมตึงเปี้ยเดียครับ
เราต้องดึงให้มันตึงหน่อย
อ๋อ
ถ้าตึงหน่อยดีเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันหย่อนแล้วเวลา
ครับ
มันมีลมมีอะไรเงี้ยมันจะพือไง
อันนี้ที่เรากดนี่คือเอาคุยเอาดิน
ใช่
ข้างข้างร่องเนี้ย
ใช่เนี่ยเราก็ดินข้างร่องเราเนี่ยกบเลย
อ๋อ
ของผมมันใช้มือหอบได้เพราะว่าโรตารี่มันตีละเอียดหมด
อ๋อดิน
ดินมันร่วน
ตีจน ตีจนล้วนอย่างนี้เลยครับ
ใช่ครับ
โอ้ดิน
เนี่ยสุดยอดมาก
อ่าฮะนี่ถือว่าดินฟู
ถ้าใครไม่มีโรตารี่ตีนะ
ครับ ครับ
ดินมันจะเป็นเนี่ยทำแปลงยกขึ้นมาแล้วมันจะเป็นขรุขระขรุขระอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ใช้คาดอะเขี่ยเพื่อที่ว่าจะให้ตรงที่เราจะวางเม็ดเนี่ยให้มันเรียบ
อ๋อ
ถ้ามันเป็นหลืบเป็นหลุมอย่างเงี้ยเม็ดมันจะลงไปในหลืบแล้วมันจะไม่ขึ้น
มันจะไม่ขึ้นทำมันจะลึกไป
ครับ อ่าเนี่ยเวลาเราเวลาเราปลูก
ครับ
เราจะต้องทำตรงนี้ให้เรียบ
อืมครับผม
อ่าแล้วเราก็วางเม็ดเลย
อ๋อ
วางเม็ดแล้วเอาดิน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 ขุยอ่ะ
อ่ะเราไปเราไปดูดินขุยเป็นยังไงอยู่ตรงนู้นเนี่ยเห็นแวบๆอ่ะ
อ่ามากบ ครับ ใช่ ซื้อมาแล้ว
อันนี้หยอดแล้วยังครับแปลงนี้ครับ
ยังยังหยอดวันอังคาร
อ๋ออีกสองวันข้างหน้านะครับผมอันนี้คือเตรียม
ครับ ครับ เออก่อนก่อนหยอด
ครับ
สมมุติว่าคุณจะหยอดพรุ่งนี้เช้า
ครับผม
เย็นนี้คุณต้องปล่อยน้ำ
อ๋อต้องปล่อยน้ำหยดแล้ว
อ่าพอเราเดินระบบน้ำเสร็จใช่ไหมเราจะต้องเอาท่อนี้มาไว้กลางหลุม
อ่า อ่า ต้องขยับไว้กลางก่อนครับ
ใช่ขยับไว้กลางเลยสมมติคุณจะหยอดพรุ่งนี้เช้าเย็นนี้คุณปล่อยน้ำเลยครึ่งชั่วโมง
ครับ ครับ
แล้วดินตรงเนี้ย ที่โดนน้ำเนี่ยมันจะชื้น
อ่าครับ
อ่ามันจะชื้นแล้วมันเวลาเราถ้ามันเป็นหลืบเป็นหลุมอย่างเงี้ยเป็นก้อนใหญ่เงี้ยมันจะนิ่ม
ครับผม
เราสามารถเอามือกดๆให้มันเรียบๆอ่า
อ๋อก็คือเขี่ยๆก่อนให้มันเรียบก่อน
ใช่ครับใช่
อย่าให้มัน
เพราะถ้าถ้าไม่โดนน้ำเนี่ยมันจะแข็งถูกไหมเราจะเราจะมันจะลำบาก
อ๋อ อ่าฮะ
ถ้าโดนน้ำปุ๊บแล้วเดี๋ยวดินแข็งแค่ไหนมันก็จะยุ่ยพอยุ่ยปุ๊บเราก็เขี่ยๆให้มันเรียบอย่างเงี้ย
อ่าอันนี้อย่างนี้ใช้ได้แล้วใช่ไหม
แล้วเราก็เอาเม็ดวางได้ครับ เอาเม็ดวาง
อ๋อ อ๋อถ้าเป็นก้อนอย่างนี้อย่างนี้
อ่าไม่ได้เดี๋ยวมันเม็ดลงไปในนี้แล้วไม่ขึ้นแล้วครับ
เอาไม่ได้ใช่ไหมก็ตรงไหนต้องเก็บออกแล้วเขี่ยๆ
อ่า ใช่ครับ
อ๋อ
ต้องทำทำให้เรียบนิดนึงตรงที่เราจะวางเม็ด
ครับผม อ่ะเราไปดูครับผม
แล้วเนี่ยเอาเอาเอาดินตัวนี้กบ
อ่าเราไปดู
ดินขุยเนี่ย
ดินที่ใช้ในการกบ
ใช่กบเม็ด
กบเม็ดนะครับคือเป็นขั้นตอนของการ ปลูกแล้วใช่ไหมครับผม
ใช่ขั้นตอนของการปลูกพอเราวางเม็ดเสร็จปุ๊บเราจะเอาดินตัวนี้กบ
ครับผม
เนี่ย
ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
ยี่ห้ออะไรก็ได้ไม่จำเป็น
อ่าพี่ไก่ลองลองมา
ไม่จำเป็นต้องยี่ห้อนี้ยี่ห้อนั้น
ลองมา
คืออะไรก็ได้ดินที่มันเป็นขุยๆอย่างเงี้ยเนี่ยมาดู
อ๋อ มากบดูให้สักต้นสองต้นได้ไหมครับ
ดินเพาะปลูกทั่วไปอะแหละ เนี่ยเนี่ย
อ๋อ อ๋อเหมือนเหมือนพิษมอสเลย
อ่าเนี่ย ใช่ครับแต่อันนี้จะถูกกว่า
ดิน อ๋อดินละเอียดเนาะ
ครับ
ขุยมะพร้าว
ใช่ เนี่ยพอพอพอเราวางเม็ดเสร็จใช่ปะ
อ๋อมา ครับผม
เราวางสมมติสมมติเราวางเม็ดไปแล้วเนี่ย
อ่า
เราก็หยิบเลย
อ่าหยด
ประมาณนี้ขยุ่มมือเราเนี่ย
อ่าหยดน้ำไปหนึ่งคืนแล้วก่อนจะปลูกใช่ไหมครับ
อ่า อ่าวางเม็ดสมมติวางเม็ดไปแล้ว
ครับแล้วแล้ว
สามเม็ด
อันนี้ท่อนี่ต้องเอาไว้ตรงกลางอย่างนี้ไหมครับ
เวลาเวลาหยอด
ครับผม
เวลาหยอดเขี่ยกลับไป
อ๋อให้ไปอยู่ด้านข้าง
อ่าให้มันให้มันอยู่แค่เหลื่อมๆตรงนี้พอ
อ๋อเหลื่อมๆพอ
อ่าเหลื่อมๆตรงเนี้ย
ครับ
แล้วเราก็เม็ดวาง เม็ดวางเสร็จที่เราเอาหลบเพราะว่าเราจะหลบดินตัวนี้
อ๋อ ครับ อ๋อ
สมมุติเราหยอดเม็ดแล้วเนี่ยเราหยิบขยุ่มมือเดียววางอย่างนี้เลย
ครับ แค่นี้
ไม่ต้องกดนะ ห้ามเอามือไปกดงี้นะ
อ๋อ ห้ามเลย
เดี๋ยวมันแน่นเกิน
อ๋อ
วางอย่างเดียวเนี่ยพอวางเม็ดวางปุ๊บวางเลย
เออ อ่า โยนเลยอ๋อ
วางอย่างนี้โยนอย่างนี้เลยโยน
เท่ากับว่าหยดไปหนึ่งคน
โยนไปเลย อ่าโยน
กระกบตามหลังหนึ่งคน
ใช่วางเม็ดหนึ่งคนแล้วกบหนึ่งคนไม่ต้องกด
อ่า
ไว้แบบนี้เลย
ห้ามกดนะครับพี่น้อง
ครับ
นะฮะ
ถ้ากดแล้วมันจะขึ้นยาก
อ๋อ
คือหน้าดินมันแน่น
ครับ
แล้วข้อดีของใช้ดินตัวนี้กบนะ
ครับ
แตงจะขึ้นทุกเม็ด
อ๋อขึ้นเนี่ย
ถ้าเราเอาดินเดิมกบอ่ะเนี่ยคุณสังเกต
อ่า
ถ้ามันโดนฝน
มันจะ
เห็นไหมแข็ง
มันจะรัดใช่ไหมครับ
อ่ามันรัดตัวแล้วมันแข็งแข็งแล้วแตงเนี่ยเป็นพืชที่อ่อนแอมันจะขึ้นยาก
อ๋อ อ๋อฮะ
บางทีไม่ขึ้นเลย เม็ดเน่าไปเลย
โอ้นั่นแหละ
ครับ
นั่นแหละเป็น
เนี่ยเนี่ยมันโดนโดนฝนเนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อคืนวานแต่เราลองเขี่ยตรงตัวหน้าออกนะข้างล่างลุยเลย พอข้างบนมันโดนโดนฝนโดนน้ำอัดแน่นเนี่ยเนี่ยข้างล่างลุยเลยเห็นไหม
อืม แค่ฝนเบาๆเนาะ
ใช่เพราะฉะนั้นถึงต้องใช้ให้ใช้ดินตัวนี้กบ
อืม อ่า
แตงจะขึ้นทุกเม็ด
ครับ
โอกาสขึ้นถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะ
อ้าวโอเคอันนี้
เปอร์เซ็นต์เดียวนี่คืออาจจะไม่ได้หยอด ลืมใส่เม็ดแล้วกบ
<laughs> เออมีมีอันนี้เนี่ยลืมใส่เม็ดละหยอดอ่าใช่ครับอันนี้ต้องหมายไว้นะครับ
ใช่ อ่า
อันนี้ก็ถือว่าได้เป็นขั้นตอนการปลูก ปลูกเสร็จปุ๊บ เราต้องดูแลอะไรต่อไหมครับ
ปลูกเสร็จแล้วยังไม่ต้องเราก็ดูว่าแดดมันร้อนจัดไหม
ครับ
ถ้าร้อนจัดเราสังเกตดินตัวเนี้ย
ครับ
ดินที่เรากบเนี่ย
ครับ
ถ้ามันแห้ง
ครับ
ปล่อยน้ำห้านาที
ตอนตอนไหนครับ
เช้าก็ได้เย็นก็ได้
วันรอบเดียวครับ
อ่า สองรอบเช้าเย็นแต่ว่าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ตอนหยอดไปปุ๊บเนี่ย
อ๋อเช้าห้านาที ครับ
ผมจะให้เน้นที่เช้า
ตอนเช้า
อ่าเช้าห้านาทีพอเพราะตอนเย็นเนี่ยกลางคืนมันมีน้ำค้าง
อ๋อ
อ่า
คือเช้าตู่เลยหรือเช้าแปดโมง
เช้าเช้าเจ็ดโมงแปดโมงได้แล้วแต่เราสะดวก
อ่าได้ได้อยู่เนาะอ๋อครับผม
ครับ ปล่อยสักห้านาทีพอ
ครับ
เดี๋ยวดินตัวเนี้ยมันจะดูดความชื้นเข้ามาเอง
ครับ
ครับแล้วก็ไอ้ความชื้นข้างล่างเราก็ปล่อยไว้แล้วก่อนที่จะหยอดไง
อ๋อ
มันก็จะมีความชื้นอยู่แล้วมันไม่แห้งนะ
ครับ
เนี่ยเหมือนข้างบนเราเห็นข้างบนแห้งนะเราขุดลงไปดิ
ครับ อ่า
ข้างล่างจะชื้นอยู่
อ๋อข้างในก็มีความชื้นอยู่
ครับข้างล่างยังมีความชื้นอยู่เพราะเราเพราะเราควบคุมความชื้นโดยผ้าตัวนี้มันคุมอยู่ไง
อ๋ออ๋อ
อ่ามันจะแห้งเฉพาะที่ว่ามันโดนแดด
ผิวผิวด้านหน้าอ่า
อ่า แล้วแล้วพอเราหยอดไปเสร็จปุ๊บถ้าแดดแรงเราให้น้ำห้านาทีพอ
ครับ อ่าฮะ
ตอนเย็นไม่ให้ได้ยิ่งดีเพราะว่าอ่า การรากเน่าต้นอ่อนเน่า
อ๋อ
เพราะว่ามันเพราะว่ากลางคืนมันมีน้ำค้างอยู่แล้ว
ไม่เน้นน้ำสักเท่าไหร่
ใช่
ชุ่มอย่าให้แฉะ
ใช่ชุ่มอย่าให้แฉะ
อ๋อ ครับผม
แล้วทีเนี้ยพอเขาโตขึ้นมาเราค่อยๆเพิ่มน้ำเอา พอโตมีใบจริงอ่ะ
สมมุติ งอกมาแล้วกี่วันงอกใหญ่
สามวัน
สามวันเริ่มงอกแล้ว
สามวันนี่เห็นเลยแหละ
แล้วเราทำอะไรต่อครับ
สามวันนี่เราไม่ต้องทำอะไรเราก็ให้น้ำปกติ ห้านาทีปกติแล้วก็ดูคอยเดินดูว่ามันมีแมลงมีอะไรมากวนไหม
อืม
ถ้าถ้ามันมีแมลงมันจะเป็นพวกไอ้เต่าแตงอ่ะตัวสีส้มๆอ่ะ
ครับ ครับ สีส้มๆต่อแตง
อ่าแล้วก็อาจจะมีแมลงอ่าแมงหวี่ขาวอะไรพวกนี้เราก็ดูถ้าเกิดมันมีมากวนเราก็ ฉีดไอเซบินแปดห้า
เชฟวินแปดห้าผสมใส่ในเป้แล้วก็ฉีด
อ่า อ่าผสมใส่เป้สะพายอ่ะ
ครับ
ยี่สิบลิตรน้ำยี่สิบลิตรก็จะใช้ยาอยู่ประมาณสามสิบกรัม
สามสิบกรัม
อ่ามันจะมีช้อนตวงให้
อ่า
สามสิบกรัมถ้าเราไม่มีช้อนตวงก็สองช้อนกินข้าวเราอ่ะ
หา
สองช้อนโต๊ะพอ
แค่นั้นไม่มีผสมอะไรเลย
ครับ ฉีดแค่นั้นพอแล้วแตงมีอายุสิบวันค่อยให้ปุ๋ย
อ๋อปุ๋ยนี่เราไม่ได้ใส่
ยังครับ
ช่วงแรกเอาแต่น้ำอย่างโอ้โห
ยัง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 น้ำอย่างเดียว
ไม่ใช่ว่ารีบอัดปุ๋ยให้โตไวๆ
ไม่ได้ครับต้นอ่อนเน่าเลย ต้นอ่อนเน่าขาดโคนหมด
อ๋อ อ๋ออ๋อ
สิบวันสิบวันพอเขามีใบจริงที่จะปรุงอาหารอ่ะ
ครับ
อ่าเราก็ให้ปุ๋ยแต่ให้อ่อนๆก่อนอย่าให้เยอะ
อือฮะ ครับ
อ่าแล้วก็ฉีดฮอร์โมนพวกฮอร์โมนบำรุงต้นบำรุงใบอะไรพวกเนี้ย
ครับ
เราฉีดได้เลย
ครับแล้วอย่างนี้เห็นนะนี่ยังโล่งๆอยู่เนาะ
ครับ
ยังไม่ได้ใส่เสามันต้องใส่เสาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เราหยอดให้แตงขึ้นก่อนค่อยใส่เสา
เสานี่ อ๋อให้ขึ้นก่อนประมาณกี่วันถึงจะต้องใส่เสา
ก็ขึ้นสักสามสี่วันขึ้นมาเรามีเวลาว่างก็ใส่ได้เลย
อ่ะนี่เสาก็คือหลักหลักค้างแตงอะเนาะ
ใช่ ความความยาวก็สองเมตรยี่สิบ
แล้ว เนี่ยครับสองเมตรยี่สิบก็สุดมือพอดีเลย
ครับ
เกษตรกล้วยๆแล้วต้องขุดไหมครับเอาเสียมขุดไหมครับ
ไม่ต้องเรามีที่ตอก
เอาทำยังไงครับ
เรามีตัวเรามีตัวตอก
เอาต้องมีอุปกรณ์พิเศษอีกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่มีเครื่องมือพิเศษนิดนึง
ครับ ไปหาซื้อที่ไหนได้ครับตอนนี้
เออซื้อรวมเศษมาออกเอง
อ๋อก็คือใช้ไม้ไผ่ทั่วๆไปนี่นะ
เนี่ย ครับ
ที่เอา
เนี่ยเดี๋ยวนะอันนี้จะอธิบายเนี่ยตัวตอก
อ๋อ
ตัวนี้ก็บอกตัวนี้ก็สักหกนิ้ว ความใหญ่หกนิ้ว
เป็นท่อแป๊บหกนิ้ว
อ่าแล้ว อ่ายาวก็สักศอกหนึ่ง
อ่าฮะ
เนี่ยศอกหนึ่งของเราอ่ะ
ครับ
แล้วก็ซื้อแผ่นเพจมาปิด
อ่า
ออกให้แน่นเลย แล้วก็หนุนออกมาหน่อยแล้วก็ต่อด้ามด้ามก็อยู่ที่เราเนี่ยสักเมตรหนึ่งหรือแปดสิบเซนก็แล้วแต่เราถนัด
อ่า อ่า ครับ
พอเราเสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ
เราปักเสานี่ปักไว้เฉยเราตัวนี้ ยกขึ้นใส่
อ่า
ใส่ปุ๊บเนี่ย
อ๋อเหมือนบังบังไฟอีสานเลยครับ
นี่ อ่า
ใช่
เวลานั้นเราก็ตอกเวลายกระวังนะอย่าให้หลุดนี่นะถ้าหลุดปุ๊บเวลาเราดึงลงมันจะค้ำนี่เราก็ล่วงใส่หัวเรา
สมมติ โอ
อันต้รายนะครับ เราต้องกะให้ดีเนี่ยเราก็จับเนี่ยจับพอประมาณเราก็
ครับ
กระแทกลง อย่างนี้
อ๋ออย่างนี้ก็เข้าแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แค่นี้ก็พอแล้ว
อ๋อแต่แต่ไม้ต้องทำแหลมแหลมอย่างนี้ก่อน
เชื่อมเชื่อมแหลมครับ
เสี้ยมให้แหลมก่อน
ใช่ถ้าไม่แหลมตอกไม่ลง
อ๋อ แล้วก็ทำแหลมอย่างนี้ก่อนนะครับ
ครับมันจะลงยาก
อืม ก็ไม่ได้ขุดนะปกติไม่ได้อ๋อ
ไม่ขุดไม่ต้องขุดเลยไม่ต้องขุดอะไรทั้งสิ้น
ระยะห่างล่ะครับ
ระยะห่างก็หกหลุม หกหลุมต่อหนึ่งหลัก
หกหลุม
อ่าเพราะว่าถ้าถ้าถ้าห่างมากอ่ะเวลาแตงงามๆแล้วมันจะหย่อน
อ๋อ ครับ ครับ
เสามันจะหย่อนมันจะโน้มเข้าหากันมันไม่ดี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ครับหกหลุมปักเลยใช่ใช่
แล้วก็ตอก ตรงกลางเลยครับ ปักตรงท่อน้ำหยดนี่นะ
ให้มันอย่าให้มันใกล้ให้มันเหลื่อมมาทางทางเดียวกันอ่ะ
อ๋อ อ๋อให้มันเหลื่อมมา
ถ้าสมมุติว่า
ครับ
อันนี้เราปักฝั่งนี้เราก็ต้องมาฝั่งนี้ทั้งหมดแล้วเราปักฝั่งนู้นเราก็ไปฝั่งนู้นทั้งหมด
อ๋อ ก็คือเลือกปักเอาฝั่งไหนฝั่งหนึ่ง
อ่าเลือกปักเอา
ให้มันเป็นแนวเดียวกัน
แต่ว่าอย่าให้อย่าให้ห่างหลุมหลุมมากให้มันอย่างนี้ก็ได้เนี่ย
ครับ ครับ
ให้มันเฉียดเฉียดหรือว่าอย่างเงี้ยเนี่ยขยับหน่อยได้
ครับ ครับ
เนี่ยประมาณเนี้ยเพราะว่าแตงมันขึ้นมามันจะอยู่กลางหลุมกลางหลุมแล้วเวลาเราขึงตะข่ายอ่ะแล้วต้นเขาจะขึ้นมามันจะเกาะได้ง่าย
อืม พี่ไก่ครับอย่างอย่างพี่ไก่บอกว่าที่เราหยอดแตงเราหยอดสามเม็ด
ครับ
หยอดยังไงครับ
สามเมตรก็วางลงไปเลยไม่ต้องไปเรียงหรอก
อย่างอย่างนี้หรือว่ายังไงก็ได้
ก็ได้แล้วแต่แล้วแต่ถนัดบางทีก็จับมาสามเมตรเนี่ย
อ่า ครับ
จับมาสามเมตรเราก็หย่อนลงไปเลยมันจะอยู่ไงช่างมันเดี๋ยวมันขึ้นเอง
อ๋อไม่ต้องพิถีพิถันขนาดนั้น
เออเราไม่ต้องไปจัดระเบียบไม่ต้องจัดระเบียบ
อ๋อ
ครับหยอดได้เลย
โอเคครับผม อันนี้คือ
นี่แปลงนี้ไล่ขวานะ
นะครับเนื้อที่หนึ่งไร่กำลังเตรียมแปลงเรียบร้อยแล้วรอปลูกนะครับผม
เรียบร้อย รอปลูกวันอังคาร
ครับ อันนี้พูดถึงหลักยังไม่จบหนึ่งสังเกต
ครับ
ลืมมันลืมตั้งหลักให้ตรงแล้วมันเอียง
อ๋อเสาแรกจะต้ององศาเฉียงหน่อย
เออผมว่าผมสังเกตว่าเอ๊ะ
เพราะว่าเนี่ย
จะเอียง
ถ้าถ้าถ้าเราถ้าเราตั้งตรงใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเอานี้เป็นตัวอย่าง
ครับครับ มันจะเอียงเสาแรกมันจะเอียงออกข้างนอก
ใช่ถ้าเราตั้งตรง
ครับ
ถ้าเราตั้งตรงลักษณะนี้เดี๋ยวเวลาเราดึงเชือกมันจะมาอย่างนี้
ครับ
ถ้าเราออกลักษณะนี้
อ๋อ
เวลาดึงเชือกมันจะมาอย่างนี้มันจะพอดีครับถ้าเราตั้งตรงปุ๊บมันจะไปนี่เลย
อ่า อ๋อมันจะเอียงไปจะโน้มหย่อน
ครับ ถ้าแตงงามๆแล้วฝนตก
นะฮะ ครับ
หลักตัวนี้จะอ่อน
อืม
วิธีแก้ก็คือต้องตอกหมุดดึง
อ๋อทำสมอ
อ่าทำสมอตรงนี้เราก็เอาสมอปักนี้
ชึบ
อ่ายาวสักประมาณนี้ดึงเชือกเลยดึงหัวเสาลงมานี่เลย
อ๋อ เอาเชือกมัดนี่
ถ้าแตงงามๆเอาไม่อยู่นะ
ครับ
ต้องดึง ไม่งั้นเสาแรกจะล้มหมดเลยมันจะดึงกลับไปแล้วเดี๋ยวจะล้มเลย
อ๋อ ถ้าเสาแรก
ต้องดึงดึงให้ตึง
ถ้าเสาแรกล้มก็จะพากันล้มหมด
ก็เป่าพากันไปเป็นโดมิโนเลยแหละ
อันนี้เราตักเอาตอกลึกไหมครับประมาณอย่างอย่าง
เอาเอาพอประมาณที่เราลงไปพอแน่นอ่ะ
อ๋อ
พอถึงดินล่างอ่ะแต่แต่หลักแรกอ่ะจะฝืนมันหน่อย ตอกแล้วก็ย้ำย้ำย้ำให้แน่นสัก
ครับ
สักหน่อยนึงเพราะว่าหลักแรกมันจะใช้แรงดึงเยอะ
ครับ ครับ
หลักต่อไปเราก็ตอกก็เราปักปุ๊บอ่ะถ้าดินนิ่มๆเราก็กระแทก สองทีพอสองสามทีพอ
ครับ อันนี้ถือว่าจบแล้วแล้วเราก็ถือว่าพร้อม
ครับ
ช่วงนี้ก็รอปลูก
รอปลูกอย่างเดียว
รอให้โต
ครับ
สักกี่วันนะครับ
สิบวันถึงจะให้ปุ๋ย
สิบ สิบวันถึงจะให้ปุ๋ย
ครับ
ตอกหลักก็คือสักสามสี่วันหลังจากเขางอกแล้วใช่ไหมค่อยค่อยใส่หลักใช่ไหม
ได้แต่ถ้าเราว่างไม่มีอะไรทำก็ตอกได้เลย
อ๋อถ้าว่างก็
เอออยู่ที่อยู่ที่เราถ้าเราว่างเราตอกได้เลยครับ
อ๋อ อาจจะห่างจะทีก็ขึ้นอยู่เราแต่ทีดีกว่าห่าง
ใช่ ที่ดีกว่าเพราะว่ามันจะไม่หย่อนลงมาความเสียหายจะน้อย
อ่า ครับ
ถ้าห่างอ่ะ
อย่าง อย่างพูดถึงเลยดินนะเกี้ย
ครับ
อันนี้เป็นดินนาใช่ไหม
ครับดินนา
เราต้องปรุงก่อนไหมครับ
ตัวนี้ผมไม่ต้องปรุงอ่ะเพราะว่าอินทรีย์วัตถุผมเยอะหญ้าเยอะผมปั่นรวมไปในนี้หมดเลย
อ๋อ อ่าฮะ อ๋อ ใช่ก็มีเศษหญ้าเศษ
ไม่ไม่ไม่ได้เผาทิ้ง
อือฮะ
คือตัดถ้ามันรกมากๆก็เอารถไถมาปั่นก่อน
ครับ
ปั่นพอมันแห้งปุ๊บก็ปั่นรวมกับดินไปเลย
ครับ
ครับ
อืม
แต่แปลงของผมแปลงนี้มันถึงเวลาหน้าฝนหน้าปลายปีอ่ะ
ครับ
น้ำมันจะท่วมหมดเลยแล้วกุ้งหอยปูปลาจะเข้ามาอยู่ในนี้หมด
อ๋อเป็นทุ่งนาใช่เป็นทุ่งนามันจะเป็นแอ่ง
ใช่พอพอน้ำแห้งปุ๊บมันก็ตายเป็นปุ๋ยอยู่ในนี้หมด ผมไม่ค่อยใส่ปุ๋ยเท่าไหร่
อ๋อ
ปุ๋ยจะดี
เพราะว่าข้างๆนี่ก็จะเป็นคลองเนาะ
ครับ
นะครับมาดูแล้วนะครับอันนี้เป็นการปลูกแบบคลุมเขาเรียกอะไร
คุมคุมผ้า
คลุมผ้าพลาสติกนะครับผม
ครับ นี่มีตัวอย่างให้ดูไม่คุมผ้าว่าเป็นยังไง
อ้าว
มาดู
นี่มาดูว่า
แล้วแล้วแล้วจะปวดหัว
<laughs> อันนี้แบบ เอามาดูตัวอย่างแปลงที่ไม่ได้คลุมหญ้าเอ้ยไม่ได้คลุมพลาสติก
ไม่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 ได้คุมผ้าดำ
<laughs> ไม่ได้คลุมผ้าดำ
อ่างานเราจะเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างคือต้องถอนหญ้าเนี่ย
โอ้ โอ
เนี่ย
้
แล้วแล้วไม่ดีด้วย
อ่าฮะ
เวลาฝนตกทับดินอัดแน่น
อ๋อใช่ครับ
อ่า ควบคุมความแน่นของดินไม่ได้เนี่ย
อือ
อ่าแล้วแล้วผลเสียเยอะ
พอ
ทำแตงคุมดีกว่าเสียเวลาแต่ว่าผลผลิตได้คุ้มกว่า
อือฮะ
ครับถ้าไม่คุมเนี่ยงานเราเพิ่มหนึ่งละ
เท่า ข้อเสียเยอะ
สองก็คือข้อเสียคือฝนตกถ้าฝนตกทับปุ๊บดินอัดแน่น
ครับ
เนี่ยแน่นรากแตงจะไม่ค่อยเดิน
อ๋อ
อ่าขนงขแขนงจะไม่ค่อยแตกรากแตงจะไม่ค่อยเดินเนี่ย
ครับ อย่างนี้กี่วันแล้วพี่ไก่ครับ
อันนี้ได้ยี่สิบแปดวันละ
ยี่สิบแปดวัน
แปลงนี้บำรุงช้าไปครับพอดีติดธุระธุระเยอะไปหน่อย
อืม <laughs>
ถ้าบำรุงเร็วเนี่ยมันจริงๆแล้วมันได้เก็บแล้วอันนี้มันยืดไปอีกสองวันอีกสองวันได้เก็บแน่
อ่าฮะ ครับ อ๋อ ครับเพราะว่าตอนนี้ติดลูกแล้วนะครับ
เนี่ยหญ้าท่วมเลยน่ะถอนไม่ทัน แย่งปุ๋ยแตงกินหมด
โอ้ บางคนบอกว่าเอ๊ะพลาสติกไม่ต้องคลุมก็ได้เอาหญ้าดีกว่า
ได้อ๋อถ้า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 ฝนไม่ตกได้ครับแต่ถ้าฝนตกข้อเสียคือดินจะแน่น
อ๋อ แล้วถ้าสมมุติเราถอนหญ้านี่มันมีปัญหาเกี่ยวกับรากไหม
ใกล้ๆโคนจะถอนไม่ได้เลยต้องเด็ดเด็ดให้ขาดอย่างเดียว อ่าแต่ถ้าพวกนี้ถอนได้แต่ว่าดินฝนตกทับอัดแน่นแล้วถอนไม่ขึ้นแล้ว
อ๋อ โอ้โห
มันจะขาดอย่างเดียว
เป็นปัญหา
ใช่ปัญหา
อ่ะ นั้นก็อย่าให้มีปัญหา
คุ้มดีกว่า
ก็คุมดีกว่า
ครับเสียเวลาหน่อยแต่คุ้มกว่า
เพิ่ม คุ้มกว่าใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคเรามาดูแปลงที่กำลังเริ่มปลูกนะครับเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพี่ไก่พาไปดูครับผม